เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องรวมถึงคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Ace Racer กันด้วยนะครับภายในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการดูอันดับรถของเรานะครับผมรวมถึงวิธีการทำอย่างไรให้รถเราเนี่ยติดอันดับนะครับอ่ะแล้วก็วิธีการเปลี่ยนจังหวัดในโหมด Time Attack ว่าทำอย่างไร ไปกันทีละเรื่องนะครับผมมากันที่เรื่องแรกก็คือการดูอันดับรถใช่ไหม ให้คุณผู้ชมนะครับผมสังเกตที่มุมบนซ้ายนะครับมันจะมีโปรไฟล์ของเราใช่ปะแล้วก็ใกล้ๆกับรูปโปรไฟล์ครับผมเล็กๆจะมีรูปถ้วยตรงนี้ให้เรากดเข้ามาเลยครับ อ่ะหลังจากที่กดเข้ามาในรูปถ้วยตรงนี้แล้วนะครับผมให้สังเกตที่ขีดสามขีดนะครับตรงคำว่า Switch Ranking นะให้คุณผู้ชมกดเข้ามาเลย หลังจากนั้นนะครับผมให้เรากดที่คำว่า Honor Zone ตรงนี้ อ่าแล้วมันก็จะแสดงลิ้นพันนะครับแล้วมันก็จะแสดงอันดับของรถต่างๆ ให้เราดูนะครับผมอ่ะอย่างเช่น สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนไปที่รถคันอื่นนะครับผมให้กดเข้ามาที่รูปหน้ารถของเราตรงนี้ แล้วก็เลือกรถที่เราจะต้องการดูอันดับได้เลยนะครับผมสมมุติว่าผมจะดูรถอีเทอร์แล้วกัน กดเข้ามาที่รถอีเทอร์เลยครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถดูอันดับได้นะครับผมมันจะมีทั้งหมดหนึ่งถึงร้อยอันดับแรกนะครับผมในส่วนของจังหวัดตากนะอ่ะจริงๆมันก็หนึ่งถึงร้อยอันดับของทุกๆจังหวัดนั่นแหละแต่คะแนนมันจะต่างกันไปนะครับผมและวิธีการที่จะติดอันดับได้นะครับผมผมก็จะต้องเล่น rank ให้ได้คะแนนถึงตามเกณฑ์ของมัน และวิธีการดูนะครับผมว่าคะแนนจะถึงไม่ถึงเนี่ยก็คือให้มาดูที่อันดับที่ร้อยครับผมอ่ะอันดับที่ร้อยเนี่ยคะแนนอยู่ที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ใช่ไหมครับนี่คือคะแนนที่ผมจะต้องทำให้ได้เพื่อที่จะติดอันดับนั่นเองนะ และวิธีการดูคะแนนของเรานะครับผมให้ดูล่างสุดเลยคำว่า not ranked นะผมอันนี้คือผมเองนะก็คือคะแนน Ether ของผมตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ใช่ไหมและมันยังไม่ติดหนึ่งในร้อยอันดับแรกเพราะฉะนั้นผมก็เลยยังไม่ติดอันดับนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าผมอยากจะทำให้ติดอันดับเนี่ยก็ต้องให้ได้ หกพันสามร้อยเก้าสิบสี่ อ่ะอันนี้คือไม่งงกันนะครับ และถ้าหากว่าเราเนี่ยติดหนึ่งในสิบของอันดับจังหวัดนั้นๆนะครับผมก็กดเข้ามาที่คำว่า top ตรงนี้ได้เลยครับผมมันก็จะโชว์หน้าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะติดหนึ่งในสิบเนี่ยก็จะต้องทำคะแนนให้ได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะครับโดยคะแนนตรงนี้นะครับผมจะขึ้นลงตามการเล่น rank ของเราถ้าเกิดว่าเราเอารถคันนั้นๆไปเล่น rank เนี่ยถ้าชนะก็บวกแต้มถ้าแพ้ก็ลบแต้มแค่นี้เองนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับในโหมด Honor Zone นะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ติดหนึ่งในร้อยอันดับแรกเนี่ยก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคล้ายๆกับเกียรติยศนะครับผมซึ่งมันจะโชว์ในหน้าของเราว่ารถคันไหนเราติดอันดับที่เท่าไหร่แล้วก็จังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในหน้ากดเริ่มเกมเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับมีเกียรติยศของเราเป็นโล่นะครับผมให้ดูให้ให้ขิงนั่นเองนะครับให้ขิงว่าคนอื่นว่าเราติดอันดับประมาณนี้นะครับโอเคไม่งงกันนะในโหมด Honor Zone ผมรีบเกินไปหรือเปล่าเนี่ยอ่าในส่วนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือโหมด Time Attack นั่นเอง เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องแยกก่อนนะว่าอันดับใน Time Attack กับอันดับใน Honor Zone เนี่ยไม่เหมือนกัน Honor Zone เนี่ยจะเป็นอันดับของรถของเรานะครับผมส่วนในโหมด Time Attack เนี่ยก็จะเป็น เวลาในด่านที่มันให้ในกิจกรรมนะครับผมว่าใครทำได้ดีที่สุดคนนั้นก็จะติดอันดับนั่นเอง อ่ะซึ่งวิธีการเปลี่ยนจังหวัดนะครับผมให้เราเนี่ยกดเข้ามาที่คำว่า location นะครับผมอยู่ตรงไหน มุมล่างซ้ายครับผมคุณผู้ชมสังเกตที่รูปดินสอตรงนี้ให้ดีอ่ะอันนี้ของผมก็คือผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมมันก็เลยกดเข้าไปไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยังไม่เปลี่ยนเนี่ยก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นมันจะมีตัวเลือกให้เรา สอง ตัวเลือกด้วยกัน จะมีคำว่า manual กับคำว่า auto ให้เราเลือกไปที่คำว่า manual นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่ Thailand แล้วก็เลือกจังหวัดที่เราอยู่ได้เลยอ่ะหลังจากนั้นนะครับผมมันก็จะสามารถเปลี่ยนได้นะ ให้คุณผู้ชมกดเข้ามาที่ตรงนี้อ่ะ เช่นอันนี้นะครับผมผมเลือกไปที่จังหวัดสงขลาใช่ไหมแล้วผมได้เวลาเท่านี้ผมก็จะติดอันดับเท่านี้ของจังหวัดนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการดูอันดับแล้วก็การเปลี่ยนจังหวัดเนี่ย จริงๆในโหมด Time Attack กับโหมดเอ่อ Honor Zone เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนใน Time Attack เนี่ยแล้วรอมันรีนะครับผมมันจะเปลี่ยนใน Honor Zone ด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามันรีเนี่ยมันก็น่าจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมอันนี้ต้องรอดูกันอีกทีนะยังไม่ชัวร์ อ่ะสำหรับวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบเนี่ยก็ฝากไลค์แชร์และที่สำคัญเลยสำคัญเลยเนี่ยก็คือ subscribe ให้ด้วยนะผมจะ สี่พัน แล้ว กดให้หน่อยได้ไหม ประมาณนี้นะครับผมไปแล้วครับ จุ๊บๆมั่ว